น้ำเดือดแล้วครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ปลา ที่เรา ลวกไว้นะครับ
มันขึ้น อืม
ปิดปลาไว้สักก่อนครับ อันนี้ก็จะไปล้าง แช่น้ำไว้นะครับไปล้าง สักทีเอา นะ รอน้ำเดือดเดือดตัวแดดตัวดีสักครู่ เราก็จะเป็นการ ปรุง เครื่อง อันนี้ที่ใส่นี่ก่อนนะครับพี่น้อง มะเขือเทศ เพิ่มความ เปรี้ยวกลมกล่อม เดือดได้ที่แล้วครับพี่น้อง เอาผักที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไป พี่น้องเอ้ย สูตรต้มยำ ปลากดคัง มะนาวสักลูกหนึ่งน่าจะพอนะครับ พอวะ เราใส่อีกบ่
ใส่ไปเลย ถามกู
นี่มะนาวนี่ของคุณป้าอังนะครับ ไปปลูกไว้ ที่บ้าน ไปเอามานี่สองอาทิตย์แล้วนะครับยังใช้ยังไม่หมดคิดดูออกมาเยอะขนาดไหน ใส่ยักลูกหนึ่งนะพี่น้อง
อืม
อาจจะเปรี้ยวอยู่นะ เราก็ใส่มะขามเปียกด้วย
โอ้ มาเถอะ <laughs> โคตรฮาเลยอ่ะ
ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
อืม
ก็รอน้ำเดือด
โอเคครับ อืม
รอน้ำเดือด